มันกับพ่อมันจนมีวันหนึ่งรอยเท้าของมันใหญ่ขึ้นกับพ่อมันแล้วมันจะกลับไปฆ่าพ่อมัน พ่อมัน
ด้วยเหตุนี้เราจึงเรียกคนเนรคุณว่าลูกทรพี
ลูกทรพี และคนปีนเกลียวข้ามรุ่นว่าวัดรอยเท้า วัดรอยเท้า อ๋อ
และอีกคำหนึ่งนะ กล่องดวงใจ ชอบตรงนี้มากเลยครับพยักหน้าตามด้วย กล่องดวงใจหมายความว่า สิ่งที่รักหรือหวงแหนจะยิ่งกว่าดวงใจ เป็นรูปหัวใจไหมครับ กล่องดวงใจมีที่มามาจากตอนที่พระรามกับทศกัณฐ์สู้กัน แต่ไม่ว่าจะทศพระรามจะหักแขน หักขา หรือหักท่อนบน หักท่อนล่าง ก็ไม่สามารถทำอะไรทศกัณฐ์ได้ เพราะว่าทศกัณฐ์เนี่ยถอดหัวใจและเอาไปซ่อนไว้ที่อื่นเอง
เป็นยังไงคะคุ้นกันไหมคะ ถ้ายังไม่คุ้นนะมีคำหนึ่ง ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ลองพูดดูสิพูดอย่างนั้นเลยยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
เป็นยังไงล่ะคะไม่ใช่แค่ติดปากนะแต่พันกันไปทั้งปากเลยก็เหมือนยักษ์กับคนไทยยังไงล่ะคะที่ผูกพันกันมาช้านานเลยล่ะค่ะ
จะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็บังเกิดสิ่งมงคล ถ้าสวดทั้งทีนะพระก็ต้องดุดันหน่อย ถ้าสมมติว่าตนเป็นยักษ์ มีการจุดประทัดเสียงดังปังปังปัง
ปังปัง ปึ้ง
พูดผีปีศาจจะได้เกิดความกลัว แล้วก็จะได้หนีไป นี่แหละคือเรื่องราวของสวดพานยักษ์
รู้ไหมคะ ยักษ์ก็มีความรัก ยักษ์ก็มีหัวใจ
แต่ความรักใดจะงดงาม แล้วก็โศกเศร้าได้เท่ากับผีเสื้อสมุทร
ตีกันตรงนั้นไม่เอตโรไม่รบกวนพระวัดผู้เป็นดีเอ่ย ยักยักยักสู้กันแบบยักยัก กันไปละยงไม่ยอมพัก ลืมตัวไม่รู้ว่าตัวเป็นยักษ์ ทั้งป่าก็พังหักโลกลามเลียนเดียนท่านสมภารรู้เข้าก็มาห้ามปรามไม่เอาความเพราะอย่าได้มาเบียดเบียนเซ็นสัญญาสันติภาพลงทะเบียนและเชิญยักษ์ชั้นเซียนกลับไปเฝ้าวัดนั่นแหละน้องเอ๋ยตั้งแต่นั้นมา ตรงนั้นแหละว่า เขาเรียกว่าท่าเตียน